อร่อย
คุณพี่คะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่อง Konluk lamchee ในส่วนของเที่ยงวันอาทิตย์นี้ครับผม Konluk lamchee จะนำพี่น้ำนองมาเบิงในส่วนของมวลน้ำใจที่หลั่งไหลมาสู่พี่น้องประชาชนชาวบ้านท่านางเลื่อนที่ได้รับผลอุทกภัยน้ำท่วมจากพายุเตียนมูนะครับนี่คือจิตเป็นกุศลนะครับของร้านผัดไทยที่เพิ่นมาผัดไทยสดๆใหม่ๆร้อนๆให้พี่น้องประชาชนชาวบ้านท่านางเลื่อนได้อยู่ได้กินกันเนื่องจากประสบอุทกภัยน้ำท่วมเดี๋ยวไปติดตามรับชมน้องรถกำลังจะชิมผัดไทยนะครับจากร้านธีรพัฒน์ผัดไทย รสชาติเป็นยังไงที่เพิ่นนำมาแจกจ่ายโอ้โหพี่น้อง
โอ้โห
สีสันน่ากินอานุช
อ่า
ชิมหน่อยดิ แซ่บเลยครับพี่น้อง เอาหันหน้ามานุช กินให้พี่น้องมึงเนี่ย
กินให้พี่น้องเรา
นะ
สดๆนะคะ อย่างไม่ต้องใส่อะไรเลย
อ่าโอเค แซ่บแซ่บ
โอ้ จะเป็นลม
ไปไหน สุดยอดโอ้โห
สุดยอด
โปรโมทให้เพื่อนน้ำแน่
การันตีค่ะสุดยอดอร่อยอร่อยมากๆ
อ่า อยากได้รสอ่าอยากได้ผัดไทยรสชาติดีติดต่อได้ที่
อันนี้คือไม่ต้องปรุงอะไรเลย
อ่า
สุดยอดค่ะ
อร่อย อร่อยครบครบครบสูตรเลยใช่ไหม
ครบเลย
อ๋อ
แซ่บเด้อค่ะแซ่บขอเรียนเชิญ
อยากเออ อยากอยากกินผัดไทยแซ่บผัดไทยดีต้องที่ละผัด
ค่ะ
ผัดไทย อยู่บ่ไกลบ่ไกลอยู่ตรงไหนบอกเพื่อนได้ไหมล่ะ
แซ่บอร่อย อยู่ข้างที่ว่าการอำเภอชนบทค่ะ
โอเคครับอย่าลืมนะครับ
ยกโป้เดียวไม่ได้สองโป้เลยค่ะ
สองโป้สองโป้
อร่อยแซ่บสองโป้เลย
<laughs> สุดยอด สองโป้เลย <laughs> นี่ครับพี่น้องผัดไทย
ขออนุญาตแจกต่อก่อนนะคะ
โอ้จัดเลยจัดเลยครับจัดเลย
อ่าอ่าอ่าหัวหน้าลงอันนี้ลงซิมมึงค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับตามสบายครับเอาเลยครับ
ขออนุญาตแจกต่อก่อนนะคะ
แจกต่อครับแจกต่อเอามารับผัดไทยมารับผัดไทยครับมารับผัดไทย
โอ้แซ่บ แซ่บพี่เดีย จ้า ไม่แซ่บพี่เลย เอามามาท่านไหนฮะ ไปโทษ
นี่คือบรรยากาศในส่วนของ อ่า นี่คือบรรยากาศในส่วนของการนะครับบอกว่าแจกจ่ายผัดไทยที่ผัดกันใหม่ๆนะครับออกจาก ไต่ลมจามจุรีสำสายใหญ่นะครับบ้านตะเสริฐที่พี่น้องประชาชนชาวบ้านท่านางเลื่อน หมู่หกตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมนะครับอ่าเกี่ยวกับมีในส่วนของผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลนะครับได้ร่วมกลุ่มกันมา รวมโดยช่วยกันในการที่จะผัดไทยแจกจ่ายพี่น้องปองปายได้อยู่ได้กินกันนะครับ ชิมชิมชิมให้ชิมให้ดูหน่อยครับ รสชาติดี จะได้จะได้ติดใจ <laughs> อร่อยมาก ใหม่ทุกรสสดจากเตา <laughs> ใหม่ทุกรสสดจากเตา เอาเรื่องกันลูก ใหม่ทุกรสสดจากเตาครับ ผัดไทยรสชาติอร่อยอร่อยมาเลยนะครับ พี่น้องนี่คือมวลน้ำใจที่ทางผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลนะครับ เพิ่นได้มาผัดไทยเฮาได้อยู่ได้กินกันนะครับมื้อนี้ผัดกันใหม่ๆ สีน้ำสียางน้ำเพิ่นให้เพิ่นซิมผัดไทยเลย <laughs> นะครับนี่คือมวลน้ำใจจิตอันเป็นกุศลนะครับ นี่คือมวลน้ำใจจิตอันเป็นกุศลที่เพิ่นได้นำผัดไทยมาฝากพี่ตอนน้องชาวบ้านท่าเรือนเฮานะครับหมู่หกตำบลชนบทอำเภอชนบทได้อยู่ได้กินกัน หลังจากที่ได้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม จากพายุหยังก็ พายุหยัง <laughs> ฮะ พายุเตียนหมูเตียนหมูนั่น <laughs> นะครับ อันนี้คือบรรยากาศสดๆของใต้โฮมจามจุลี่นะครับ ที่ ผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลนะครับ ได้ร่วมกลุ่มกันมานำผัดไทยจากร้านธีรพัฒน์ผัดไทยมาผัดแจกใจพี่น้องปองไปชาวบ้านท่าเรือนได้อยู่ได้กินกันใหม่ๆสดๆใหม่ทุกรสสดจากเตานะครับแซ่บนะครับบ่ต้องปรุงเลยเพิ่นว่านะครับ คุณนายแววว่าแซ่บบ่
แต่ว่ามีวาสนากับว่ามีมือนี่
<laughs> ผมมีวาสนาผมมีมือนี้นะครับแซ่บอีหลีครับพี่น้องนะครับ นี่คือมวลน้ำใจที่หลั่งไหลอ่านี่คือมวลน้ำใจที่หลั่งไหลมาสู่พี่น้องชาวบ้านท่านางเลื่อนตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้องครับแซ่บบ่แซ่บบ่เลยครับเบิดแล้วครับเนี่ย <laughs> พี่น้องครับ พี่น้องครับแซ่บบ่แซ่บเบิดแล้วครับ เบิดแล้ว <laughs> อย่าลืมนะครับเด้อผัดไทยรสชาติดีต้องที่ธีรพัฒน์ ผัดไทย ยุคบ่ไก่บ่ไก่อยู่ข้างอยู่บ่ไก่บ่ไก่อยู่ข้างไอ้รั้วที่ว่าการอำเภอชนบทด้านทิศตะวันตกนะครับเด้อไปเห็นรถครับร้านผัดไทยนะครับ อร่อยทุกรสสดจากเตาครับพี่น้องครับ <laughs> แซ่บอีหลี นี่คือบรรยากาศนะครับ พี่น้องผมคนลงชี้มาพาพี่พ่อน้อง นะครับ อร่อยดี เส้นหมี่เส้นหมี่ไม่เหนียว
อร่อยมาก
ไม่เหนียวนะครับ นุ่ม เอาเลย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  <laughs> นะครับ
ขอบคุณค่ะ หลวงปู่เราสันเพนอยู่หาเขาเราสันอยู่
อร่อย สีสัน น่ากินสีสันน่ากินครับ นะครับเด้อพี่น้องป้องปายฝากนะครับเด้อผู้ใดอยากได้ ผัดไทยรสชาติดีนะครับเส้นไม่เหนียวนุ่มนะครับอร่อย อยากกินผัดไทยอร่อยผัดไทยรสชาติดีต้อง ผัดไทยธีรพัฒน์นะครับสนใจติดต่อเบอร์นี้นะครับพี่น้องเด้อนี่ครับพี่น้อง จะไปออกไองานบุญออกโรงท่านนะครับได้เบิดนะครับได้ทุกงานนะครับ สุดยอด โอเค
เหลืออันเดียวลูก
อะไรครับชิมเลยครับ อร่อย
คุณพี่คะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเลยนะคะ คุณนายนำทีมโดยคุณนายศรีรัตน์
อะไรนะ
คุณนายคน จะให้หนูซิมไข่แล้วมั้ง ซิมผัดไทยเลยมา
อันอันนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค ของของคุณนายอะไรนะ คุณนาย คุณนายศิรัตน์
มูลนิธิอัน บ้านโรงเรียนบ้านเลขที่นะของสองแปดสองนะจ้า
ยังครับ
อยากเข้าตัวกันแล้ว นี่น่าเลยอันบ้านเลขที่สองแปดสองนะจ้าเลยว่าสิล่ะ นี่อยู่บ้านเลขที่ ทีมกันยี่นี้ ของคุณเจ้าของคุณเมย์กลับมาจาก
พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้คือเป็น มวลน้ำใจที่หลั่งไหลมาจากคุณนาย
ศรีรัตน์
คุณนายศรีรัตน์จากหน่วยงาน
อีซูซุชีวินชุมแพค่ะ
จะเป็นในส่วนของคุณนายนะครับศรีรัตน์ที่มาจากหน่วยงานอีซูซุชีวินอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ได้มีจิตอันเป็นกุศลนะครับพี่น้องป้องป่าได้นำในส่วนของ เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับเครื่องบริโภคไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำดื่มนะครับแล้วก็ ในส่วนของไอ้ รวมทั้งผัดไทยนะครับที่เพิ่นได้นำมาบริการพี่น้องประชาชนชาวบ้านท่านางเลื่อนนะครับแล้วก็ ไม้กวาดทำความสะอาดนี่ก็ใช่นะคุณนายแววเนาะ นะครับไม้กวาดทำความสะอาดนะครับรวมไปถึงในส่วนของผัดไทยด้วยนะครับการมอบให้ในส่วนของผู้นำหมู่บ้านนะครับดูแล ลูกบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไม้กวาด ไม้กวาดไม้กวาดเพื่อทำความสะอาดนะครับก็ใช่นะครับหลังจากที่น้ำลดแล้วนะครับทางหน่วยงานอีซูซุชีวินนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเพื่อนำในส่วนของได้นำในส่วนของไม้กวาด นะครับรวมถึงน้ำดื่ม นะครับ เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับในครัวเรือน นะครับ <laughs> ระวัง ระวังสวกตากันนะครับ <laughs> นะครับพี่น้องอันนี้คือ อันนี้คือ ท่านน้ำใจ อันนี้คือท่านน้ำใจที่เพิ่นหลั่งไหลมาจากหน่วยงานอีซูซุชีวิน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับที่เพิ่นมี จิตศรัทธาอันเป็นกุศลนะครับได้นำในส่วนของไม้กวาดแล้วก็น้ำดื่ม แล้วก็ถุงยังชีพนะครับที่เป็นเครื่อง บริโภคในครัวเรือนนะครับที่เพิ่นได้นำมาจากบริษัทชีวิน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเนาะนะครับนำมาซอยพี่น้องประชาชนชาวบ้านท่านางเลื่อนนะครับทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเดินทางมานะครับมามอบ ท่านนำใจให้พี่น้องประชาชนชาวบ้านท่านางเลื่อนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ ครับ บัดนี้ก็ให้ทาง ผู้นำหมู่บ้านคือผู้ใหญ่บ้านขอบคุณหน่วยงานองค์กรเพิ่นนำนะครับ
ครับก็ตั้ง
สำหรับ
ครับผมแนะนำตัวแทนของคุยไอ้พัฒนาเรียนนะครับขอขอบคุณหลายสำหรับหน่วยงาน อ่าที่มาซอยทุกหน่วยงานนะครับเพราะว่า
ครับ
อ่าคุณก็มาซอยทุกหน่วยงานทุกมือ เอาก็คุณก็คุณก็แจกก็มาหลายมาหน่อยกับผมเป็นหยังครับผมก็แบ่งปันให้ให้แค่ทุกครอบครัวนะครับเพื่อบรรเทาทุกข์ระยะหนึ่งนะครับเพื่อ
ครับ ครับ หลังจากที่ได้รับผลอุทกภัยน้ำท่วมเนาะมาถูกหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ครับแม่นครับ ทั้งรัฐทั้งเอกชนมาเบิดทั้ง
อ่าครับ
ส่วนตัวผมก็มาซอย
ครับ
ขอบคุณทุก หน่วยงานครับที่มาซอย
ครับ
ให้กำลังใจกันทั้งไกลทั้งไกล
ครับ
ผมกับตัวแทนของหมู่บ้านท่านเรียนทั้งเบิดนะครับขอบคุณนะครับน้ำใจคนไทยเฮาไปถึงกันอยู่แล้วนะครับ
ครับโอเคครับ
เนี่ยก็ซอยกันขอบคุณหลายครับ
ครับผม ดูแลครับผมครับอันนี้ก็คือผู้ใหญ่บ้านเพิ่นขอบคุณนะครับทางหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนนะครับที่เพิ่นได้มาให้ความช่วยเหลืออนุเคราะห์นะครับแบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจนะครับสายธารน้ำใจบ่เคยเหือดแห้งหายนะครับคนไทยดูแลกันนะครับบ่ทอดทิ้งกันนะครับ
โอเคครับ
ที่พี่น้องประชาชนเห็นอยู่นี่ก็คือในส่วนของ บริษัทนะครับ อีซูชีวิน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเพิ่นได้นำเจ้าหน้าที่ หน่วยงานนะครับเพิ่นมาแบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจนะครับ
บ่มีเด็กค่ะใครอยู่บ้านน่ะ
นะครับ
บ่มีค่ะ สองไข่
นี่ครับพี่น้องป้องปายครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นกาเจ้าหน้าที่บริษัทไอ อีซูชีวินนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเพิ่นกาได้แบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจนะครับเป็นสายธารน้ำใจจิตอันเป็นกุศลนะครับที่ มีความ เมตตานะครับซอยเหลือพี่น้องประชาชนชาวบ้านท่าเลื่อน หมู่หกตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นที่เพิ่นได้รับผลอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ
มาเอาเร็วๆทั้งพี่ทั้งพี่ ไม่กวาดอันอันอันไม่กวาดค่ะไม่กวาดไม่กวาดเอาน้ำแน่น่ะ
ฮะ <laughs> นี่คือสายธารม้วนน้ำใจนะครับเด้อที่เพิ่นหลั่งไหลมานะครับซอยพี่น้องประชาชนชาวบ้านท่านางเลื่อนนะครับ
ไอ้ต้อยบ้านเจ้าน้ำ
ได้รับได้อยู่ได้กินนะครับบ่ว่าจะเป็นในส่วนของถุงยังชีพนะครับ เครื่องอุปโภคบริโภค
ท่วมทางเขา
<laughs> หลังจากน้ำแห้งแล้วเพิ่นก็มีไม้กวาดมาให้พร้อมเด้อพี่น้องปองไป <laughs> นะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องปองไปขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พระพิชาน่ะ พระพิชาก็ถ่วงให้พระพิชาเนี่ย
<laughs> ขณะนี้ภาพบรรยากาศนะครับของเจ้าหน้าที่ บริษัทนะครับอีซูชีวินนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ เจ้าหน้าที่บริหารระดับสูงเพิ่นได้มา แบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจนะครับได้มอบท่านน้ำใจให้พี่น้องชาวบ้านท่าเรือน นะครับได้รับที่ได้รับผลกระทบจากพายุนะครับมีน้ำท่วม นะครับหลากหลายหลังคาเรือนนะครับเพิ่นก็ได้นำในส่วนของ เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ถุงยางชีพมาแจกจ่ายพี่น้องประชาชนได้อยู่ได้กินกันนะครับพี่น้องเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องปองไป
ป้าน้ำท่วมสี่มือหามือหัวแต่สิได้ของแก่กลางมือเดียวนี้
<laughs>
ผู้จะเต็มที่เนาะ ได้ทั้งไข่ด้วย มีมีแต่ไปเป็นอาสาช่วยเพื่อน
อ่า
เอาอันที่คุณท่อง
นี่คือเจ้าหน้าที่บริหารระดับสูงหรือว่า เจ้าหน้าที่พนักงานนะครับของบริษัท นะครับอีซูชีวิน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเพิ่นได้แบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจนะครับ กิจอันเป็นกุศลได้มอบในส่วนของถุงยังชีพนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับมาแจกจ่ายพี่น้องประชาชนได้อยู่ได้กินกันนะครับผม <laughs> ที่ ที่เกิดจากไอ้ พายุเพิ่น นะครับ
อันนี้ก็ขอให้ตาเวย เอาละก้าไปถ่ายว่า สามเงี้ยน
อันนี้เขาจะพยายามนะครับแบบว่าแบ่งปันให้ทั่วถึงทุกครอบครัวทุกครัวเรือนนะครับพี่น้องท่านผู้ชม เอา เสียไปกินบ่ละปลาน้ำซี่นั่นนะ ฮะ เอาอย่าง <laughs> โอ้ยอยากได้ถุงยังชีพเดี๋ยวเอาถุงยังชีพมาเอาเอาโอเคโอเค อันนี้อันนี้จากจากบริษัทอันอีซูชีวินอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเด้ออ่าไปครับไปกันพี่น้องพี่น้องไปไป นี่นะครับพี่น้องปองไปครับในส่วนของเจ้าหน้าที่บริษัทเพิ่นนะครับคือบริษัทอีซูชีวินอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเพิ่นได้นำในส่วนของ ถุงยังชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำดื่มนะครับ อาหารการกินนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับเพิ่นก็มาบริจาคให้พี่น้อง ประชาชนชาวบ้านทางเรือนได้อยู่ได้กินกันนะครับ เอาไปรับเลยไปรับเลยเข้าเข้าไปรับเลย เข้ารับเลยขอ <laughs> นี่ ครับ <laughs> ไปรับเลย ยังครับมาใหม่มาใหม่ เอาไม้ฝาดไปด้วยไม้ฝาดไปด้วย <laughs> เอารับไข่ไปด้วยรับไข่ไปด้วย เอาไปไหวไหมล่ะโอ มาใหม่มาใหม่ มาใหม่มาใหม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่คือคนไทยไม่ทอดทิ้งกันนะครับ เวลาได้รับอุทกภัยเลยได้หรือว่าได้รับความเดือดร้อนนะครับ เราจะมี ในส่วนของผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลเนาะมามอบให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ก็คือเจ้าที่บริหารระดับสูงนะครับของทางบริษัท อีซูซุชีวิน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ มา มอบธารน้ำใจนะครับหลั่งไหลสู่พี่น้องประชาชนชาวบ้านท่านางเลื่อนหมู่หกตำบลชนบทอำเภอชนบทนะครับ
บอกเพิ่นมาเอาเข่าเลยคันมาสั่นไปบอกเอาใครไปแล้ว ได้ เอาเลยค่ะเอาขึ้นรถเลย
ได้นะครับของ
อันนี้ตัวแทนของพรีเมียร์ลีก
อ๋อพรีเมียร์ลีก
ไทยพรีเมียร์ลีก
ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนหรือว่าชาวบ้านอยากจะได้รถดีมีคุณภาพก็ฝากไว้ที่บริษัทอีซูซุชีวินอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ดาวน้อย ผ่อนถูกนะครับ
อันนี้ตัวแทนของไทยพรีเมียร์ลีก
ไทยพรีเมียร์ลีก
กรรมการ
ฝีเท้าดี
กรรมการ
เป็นผู้ตัดสินอ๋อเป็นกรรมการผู้ตัดสินอันนี้เป็นกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก ใช่ไหมฮะโอ้ขอบคุณครับยินดีที่ได้รู้จักครับสวัสดีครับครับผมครับผม
รวมๆกันมาครับ
อ๋อรวมๆกันมารวมๆกันมาครับผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับสายธารน้ำใจมวลน้ำใจ ที่หลั่งไหลสู่พี่น้องชาวบ้านท่านางเลื่อนตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเนาะ <laughs> ครับ <laughs>
เราเหลือ
ฮะ
เหลือเหลือคุณหมอ อ่า
คุณหมอ
ไอ้ศรีนครินทร์
อ๋อคุณหมอโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นครับผม โรงพยาบาลศูนย์อ๋อครับผม
ไอ้ที่รวมกันมา
ครับ ที่ที่
เน็ต
ที่ที่รวมกันมาแบ่งปันน้ำใจเนาะครับผมครับ
นี่
อันนี้จะเป็นคุณหมอสวัสดีครับผม
นี่นี่คือคุณหมอ
คุณหมอที่เดินทางมาจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น ครับวันนี้ในในนามของทางหมู่บ้านท่าเลื่อนต้องขอกราบขอบคุณคุณหมอมานะครับที่แบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจนะครับสู่สายธารที่ให้พี่น้องประชาชนชาวบ้านท่าเลื่อนที่ได้รับผลอุทกภัยจากน้ำท่วมนะครับแสดงความรู้สึกนิดหน่อยให้ให้ชาวบ้านหน่อยครับผม
ค่ะก็สู้ๆนะคะก็
ครับ
อยาก
<laughs> บอกเล่าก็ได้ สู้ๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ <laughs> <laughs> นี่คือบรรยากาศในการ จัดสรรคัดสรรแบ่งในส่วนของ ถุงยังชีพ ให้พี่น้อง ประชาชน ชาวบ้านท่านางเลื่อนนะครับ ที่ได้รับ ผลอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ <laughs> ไปทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดบ้าน ครับใช่
ใช่ มันจะ
มันทั่วถึงครับ